สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลก และก็สวัสดี เอฟ ซี ของลุงพลด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สอง ที่นางฟ้าจะออกมาขอโทษนะคะ ท่านทั้งสามท่านนะคะ คือท่านเรวัต ท่านแต้ม แล้วก็คุณกรรชัยนะคะ ก็จะพูดแบบบ้านนอกแล้วกันนะคะ ว่าเป็นคนบ้านนอก นะคะ สิ่งสิ่งที่ทุกคนว่านางฟ้าไม่สำนึก นางฟ้าสำนึกตั้งแต่วัน ที่ดิฉันออกมากล่าวร้ายท่านทั้งสามนะคะ ดิฉันสำนึกจริงๆ นะคะ แล้วก็สิ่งที่ฉันทำคลิปครั้งแรก ที่ออกมาโดยที่ ท่านทนายนิทัศน์เนี่ยเป็นคน เขียนนะคะ เป็นคนบอกให้พูดลักษณะนี้ เพราะว่าอยากจะให้เราเนี่ยได้ทำความเคารพหรือว่า พูด ในสิ่งที่ดีให้กับท่าน เพราะว่านางฟ้าไม่รู้จักนะคะ ว่าท่านเป็นใครยังไง นะคะ เพราะว่านางฟ้าก็ไม่ได้ ไม่ได้รู้จริงๆนะคะ เอาตรงๆว่าไม่รู้จริงๆนะคะ ว่าท่านเป็นใคร แล้วทีนี้ท่านทนายนะคะ ท่านทนายนิทัศน์ก็เลยเขียนให้นะคะ นิดเดียว หลังจากนั้นนางฟ้าก็แต่งเอง เพราะว่านางฟ้าไม่เคยพูดอะไรที่มันเป็นทางการหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยพูดติดๆขัดๆนะคะ แต่อันนี้ขอพูดแบบบ้านนอกแล้วกันนะคะ ก็นางฟ้าเมื่อวานนี้ได้ดูท่านเรวัตไลฟ์สดไม่รู้ไลฟ์ ติ๊กต็อก หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ ต้องขอขอบคุณ นะคะ ขอบคุณท่านเรวัตที่ยังไม่ดำเนินแจ้งความนางฟ้านะคะ นางฟ้าต้องขอขอบคุณจริงๆนะคะ นางฟ้ารู้สึกสำนึกผิด นะคะ สำนึกผิดจริงๆนะคะ ถามว่าทำไมถึงพูดกุกกุกกักกัก แต่นางฟ้าไม่ไม่ไม่เคยพูดกับผู้ใหญ่ ก็เลยมีความรู้สึกว่าในการที่เราพูดกับผู้ใหญ่เนี่ย เราจะใช้คำพูดแบบไหน และสิ่งที่ดิฉันนะ ที่ดิฉันพูดด่าว่าร้ายทั้งสามท่าน ดิฉันรู้สึกสำนึกผิด สิ่งที่ฉันทำ และท่านบอกว่าให้โอกาสยังไม่แจ้งยังไม่อะไร นะคะ ยังไม่แจ้งยังไม่อะไร เพราะว่าให้โอกาสว่ามันจะรู้สึกสำนึกไหม ขอขอบพระคุณ นะคะ ท่านเรวัตแล้วก็ท่านแต้มแล้วก็ ท่านกรรชัยนะคะ ทั้งสามท่าน นะคะ ดิฉันอาจจะพูดติดติดขัดขัดเพราะดิฉันไม่เคยพูดกับผู้ใหญ่นะคะ ขอขอบพระคุณที่ยังไม่ได้ดำเนินคดีกับดิฉัน เพื่อมองว่าดิฉันยังทำตัวไม่ดีอยู่ไหม ยังปากสามหาวอยู่ไหม หรือว่าพูดจาไม่ดี หรือว่าพูดจา ไปด่าท่านทั้งสามอีก ดิฉันขอสัญญาตรงนี้ว่า ดิฉันจะไม่กล่าวร้ายทั้งสามท่านอีกต่อไป นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นะคะ ดิฉันจะไม่พูดในในทางเสียหายให้กับทั้งสามท่าน สิ่งที่ดิฉันมาพูดวันนี้ ดิฉันขอ กล่าวคำว่าขอโทษ ทั้งสามท่านที่ดิฉัน ก้าวร่วงแล้วก็ พูดจาใส่ร้ายพูดจาไม่ดีให้ทั้งหมดสามท่าน จนเสียหายนะคะนี่คือคลิปที่สองที่นางฟ้าออกมาขอโทษ ดิฉันดิฉันต้องขอบคุณ ท่านเรวัชจริงๆเมื่อวานนี้ ได้ฟังนะคะจากข่าวต่างๆที่นำเผยแผ่ให้กับ ประชาชนทั้งโลกได้ทราบดิฉันก็เลยมีโอกาสได้ ไปดูแล้วก็รู้สึก ขอบพระคุณท่านที่ใจดีและมีเมตตา นะคะขอบคุณจริงๆนะคะท่านดิฉันสัญญาว่าดิฉันจะไม่ด่าและก็ไม่ก้าวล่วงอย่างที่ ดิฉันด่า มาที่เกิดเรื่องตอนนั้นนะคะที่ดิฉัน ไปใส่ร้ายหรือว่าไปด่าไปกล่าวร้าย ไปด่าหยาบคายสถุนของดิฉันดิฉันต้องขอโทษจริงๆอันนี้ดิฉันขอใช้คำบ้านนอกแล้วกันนะคะดิฉันต้องกราบขอบคุณแล้วก็กราบขอโทษทั้งสามท่านจริงๆนะคะแล้วก็ดิฉันรู้สึกสำนึกผิดนะคะขอขอเป็นคลิปที่สองนะคะ ดิฉัน จะไม่ทำแบบนี้อีกต่อไป นะคะดิฉันขอบคุณมากๆขอบคุณทุกอย่างขอบคุณที่ให้โอกาส เด็กบ้านนอกแล้วก็ โดยที่ ปากอย่างดิฉันด้วยนะคะดิฉันขอสำนึกผิดจริงๆแล้วก็ดิฉันต้องขอบคุณจริงๆนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้โอกาสกับคนบ้านนอกคอกนาแบบดิฉันนะคะแล้วก็ปีใหม่นี้นะคะดิฉันขออวยพรให้ท่านเรวัชท่านแต้มท่านกรรชัยมีความสุขแล้วก็ครอบครัวมีความสุขนะคะขอให้อุปสรรค ร้ายๆกับ ครอบครัวขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะคะขอให้ผ่านแต่สิ่งเลวร้ายนะคะขอให้มีแต่สิ่งดีๆให้ครอบครัวมีแต่ความสุขทั้งสามท่านนะคะทั้งสามท่านเลยนะคะขอบคุณจริงๆขอบคุณค่ะ